PASAYA เราคือสิ่งทอที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติและตัวคุณ PASAYA เนี่ยเริ่มต้นปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ ก็ สามสิบ กว่าปีมาแล้ว ซึ่งในตอนแรกเราเป็นโรงงานทอผ้าเล็กๆ อยู่นะคะ อยู่ที่อำเภอพระประแดงนะคะ แล้วก็มีพนักงานไม่เยอะมาก มีเครื่องจักรทอผ้าจำนวนไม่มากนะคะ เราเริ่มต้นได้ด้วยการที่เรามีการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผ้าสำหรับใช้ตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็นำไปเสนอขายในตลาดต่างประเทศด้วย แล้วก็ตลาดในประเทศด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจะนับกันแบบสมัยเนี้ยเราก็เรียกว่าเป็นกึ่งกึ่ง โอ อี เอ็ม บวก โอ ดี เอ็ม นะคะ เพราะว่าดีไซน์ผ้าเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ของเรานะคะ เวลาเราขายเราก็จะขายดีไซน์เนี่ยให้กับลูกค้าในประเทศต่างๆ ปี สองพันหนึ่ง เป็นปีแรกที่เราไปได้รางวัล Product Design ในระดับนานาชาติ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากลับมาที่เมืองไทยเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำแบรนด์ของตัวเอง เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ไปได้รางวัลที่ต่างประเทศหลายชิ้นคนไทยไม่มีโอกาสได้เห็นเลย เราก็รู้สึกว่าเราอุตส่าห์ทำผลงานที่คนอื่นเขาเห็นแต่คนไทยไม่มีโอกาสจะเห็น ดังนั้นนี่ก็เป็นจุดประกายอันที่ว่าทำไมเราถึงมาทำแบรนด์ PASAYA สินค้าตัวหลักที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วไปในประเทศไทยอ่ะก็คือสินค้าที่เป็นชุดเครื่องนอนหรือผ้าปูที่นอน เราเริ่มต้นผ้าปูที่นอนโครงสร้างที่หนึ่งแทนความเป็นเพศหญิง โครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งแทนความเป็นเพศชาย สองโครงสร้างผ้านี้ต่างกันยังไง โครงสร้างแรกเนี่ยจะให้ความรู้สึกนุ่มลื่นเย็นสบายเหมือนผ้าไหมนะคะ อันที่เป็นเพศชายเนี่ยจะให้ความรู้สึกคล้ายๆผ้าฝ้าย แต่ดูแลรักษาง่ายกว่า ทั้งสองเนื้อผ้าเป็นเส้นด้ายที่ไม่เคยมีใครเอามาใช้ในการทำผ้าปูที่นอนมาก่อนเลย แล้วก็ทำเป็นสองดีไซน์ เสร็จแล้วสิ่งที่เราทำก็คือแต่ละเนื้อผ้าเราทำสีทั้งหมด สามสิบ สี ดังนั้นก็จะเป็นอะไรที่มันว้าวมากอ่ะ คุณมีผ้าปูที่นอนให้เลือกแค่สองดีไซน์ แต่ดีไซน์ละ สามสิบ สีนะ ซึ่งเท่ากับรวมกันก็คือ หกสิบ สี ลูกค้าตั้งชื่อผ้าปูที่นอนเราว่าผ้าปูที่นอนลายจุด แล้วก็ให้คำจำกัดความผ้าปูที่นอนเราว่านุ่มลื่นเย็น นอกจากปลูกต้นไม้ นอกจากติดโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนการใช้ถ่านหินมาเป็นใช้แก๊ส ซึ่งทำไปเรียบร้อยแล้ว เฟสต่อไปก็คือเปลี่ยนตัว boiler จากการเผาไหม้อะให้มาใช้ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แทน แล้วก็จะมีเรื่องของ Heat Exchanger มันก็จะช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีก อีกหนึ่งงานที่เราจะทำก็คือกำลังจะติดตั้งก็โซลาร์เซลล์เฟสสองต่อไปเป็นเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่เป็น รีไซเคิลหรือ upcycling ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โลกนี้ก็เป็นบ้านของเรา เราทำสิ่งแวดล้อมเพื่อตัวเราเอง เราต้องการเปลี่ยนโรงงานเราให้เป็นโรงงานในป่า เพื่อที่จะช่วย trap คาร์บอนกลับมา จริงๆแล้วการ trap คาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีธรรมชาติ เพราะว่า consequence ไม่มี ความเติบโตของเราเนี่ยทาง Exim ก็มีส่วนร่วมในการเติบโตนี้เป็นอย่างมากๆเลยนะคะ ในช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำการส่งออกนะคะ เราก็ได้ Exim ช่วยในเรื่องของการทำ Packing Credit ช่วยทำให้เรามีเงินทุนหมุนเวียนที่จะเอามาใช้ในการทำการผลิต อันนี้ทำให้เราเติบโตแล้วก็สามารถที่จะขยายตลาดได้เกือบจะเรียกว่าทั่วโลกเลย กับ PASAYA Exim ก็เหมือนกับเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานมาก ตั้งแต่เรายังไม่เป็นแบรนด์จนกระทั่งเรามาเป็นแบรนด์ในท่ามกลางโลกที่สับสนวุ่นวาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันก็ขอให้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกัน อะไรที่ทาง PASAYA สามารถที่จะแบบให้ตอบแทนกลับคืนได้ก็ยินดีนะ เพราะว่า Exim ก็ให้เรากลับมาเยอะมากๆเลยค่ะ